ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำมือถือค่าย Huawei nova สิบ นะครับ ห้าจี ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ดีทีเดียวนะครับของค่ายนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวมาฟังสเปคกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจครับ ครับ เริ่มจากขนาดหน้าจอนะครับ อยู่ที่ หกจุดห้าเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นแบบ Infinity O นะครับ จอภาพเป็นแบบ โอ แอล อี ดี สิบ บิตนะครับ Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ซี พี ยู ให้มาเป็นแบบมิลินนะครับ เก้าแปดห้า ห้าจี นะครับ จี พี ยู ให้มาเป็นแบบ Adreno หกสี่สอง แอล ถือว่าโอเคเลยนะครับ ในส่วนของแรมนะครับให้มาแปดจิกนะครับ ROM ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกและ สองร้อยห้าสิบหกจิกครับ กล้องหน้านะครับให้มา สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลังให้มา สี่ ตัวนะครับ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้องหลัก แปด ล้านพิกเซล ultra สอง ล้านพิกเซล กล้อง depth และ สอง ล้านพิกเซล macro นะครับ ครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ก็ถือว่าให้มันน้อยทีเดียวนะครับ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สามารถชาร์จไวอยู่ที่ หกสิบหก วัตต์ ก็ถือว่าชดเชยกันได้นะครับ ครับ ในส่วนของสีนะครับ ให้มาสี่สีนะครับ สีดำ สีฟ้า สีเขียว และสีขาวครับ ครับ ราคานะครับ คาดการณ์กันว่าอยู่ประมาณนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็รอดูครับว่าจะมาราคาเท่าไหร่ แล้วก็มีลูกเล่นปรับเปลี่ยนไปไหมนะครับ ถ้ามีข่าวอัปเดตอันใดนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนรัก Huawei nova นะครับ ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ